สวัสดีครับเพื่อนๆแอดมิน ทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็จะมี โปรเจกต์นะครับมา แนะนำกันนะครับผมเองก็ บอกอยู่แล้วนะว่าเออ ผมเองไม่สอนนะครับ วันนี้เราทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเอ่อ magnetic นะครับ magnetic เอ่อตัวนี้ก็เป็นของ Magnetic Air นะครับ Magnetic นี่การใช้งานเหมือนกันทุกรุ่นนะครับจะไม่ใช่ของ Air ก็ทำหน้าที่เหมือนกันนะครับ อันนี้ไปใช้โหลดกับเอ่อเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ก็มอเตอร์พอได้นะครับมอเตอร์แรงน้อยๆนะครับแรงครึ่งแรง เปิดได้นะครับ อันนี้เป็น magnetic ของ Air ไอ้นี่ตัวนี้ นะครับเขาเรียกว่า สวิตช์แสงนะครับ ตามแสงแดด พอเจอแสงมันก็จะตัดการทำงาน พอมืดนะครับมันก็จะต่อการทำงาน ทีนี้ หลายท่านนะครับเอ่อ เรียกว่าสนใจนะครับ จะซื้อไปต่อเองหรือทำเองหรือซื้อสำเร็จรูปอาจจะแพงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆนะครับผมเองจะไม่เจาะลึกเอ่อตัวนี้ก็เป็นแมกเนติกนะครับ เอ่อ สำหรับแอร์แต่ตรงนี้ผมแปลงไปใช้เป็นอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวจะ มาประกอบใส่กล่องนี้นะครับเอ่อวันนี้ประกอบหลายกล่องหลายลูกนะครับ ก็มีเวลา มาทำคลิปให้ เพื่อนๆแอดมินได้ชมกัน วิธีการต่อนะครับเราซื้อแมกเนติกมาตัวหนึ่งนะครับมันก็จะมีฝาปิดมาแบบนี้ นะครับผมเองเปิดให้เพื่อนๆได้ชมกันถึงด้านในการทำงานของมันนะครับ อันนี้นะครับ จะบอกว่า สายเนตอนนะครับบางคนไม่รู้จักมันสายอะไรสายลายมันสายอะไรนะครับเดี๋ยวผมพูดกันง่ายๆนะครับ อ่า สายเส้นดำนี่ผมเปรียบว่าเป็นสายดินนะครับเส้นดำเส้นแดงนี่เป็นสายไฟนะครับสายไฟอันนี้ใช้ไฟบ้านนะครับไฟสองร้อยยี่สิบ เอ่อสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ วิธีการต่อนะครับ เอ่อเราจะใช้โหลดกับอะไรนะครับ เราก็ อันนี้เป็นสายดินใช่ไหมครับ อ่าหลอดไฟนี่เป็นอ่าเราเดี๋ยวเราจะโหลดใช้หลอดไฟ แล้วก็สายดินนะครับมาเข้ากับสายหลอดไฟเส้นใดเส้นหนึ่งของหลอดไฟก็ได้นะครับเข้าขั้วนี้ ขั้วนี้จะเป็นสะพานก็สายดินนะครับ สะพานถึงกันนะครับเห็นเปล่าไม่ทราบครับเพราะอยู่มันย้อนแสงนิดนึงนะครับ สายดินตรงเนี้ย มันต่อเข้านี่ปุ๊บนะครับแล้วเราก็เชื่อมตรงเนี้ย เอ่อไปเข้าตัวนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าคอยนะครับ คอย คอยปิดเปิดเอ่อเหมือนกับให้หน้า contact นี้ชนกันนะครับทำเอ่อเป็นสะพานถึงกัน อ่าสายดินนะครับพาดมานี่นะครับเข้าคอยเข้ากัวคอยนะครับกัวคอยตรงนี้ ต่อจากอันนี้สายดินนะครับ แล้วก็สายโหลดที่เราจะไปใช้ แล้วก็ต่อตรงนี้เข้ามาชนกันตรงนี้นะครับอันนี้เป็นสายลบนะครับเอ่อขั้วลบของไฟสองร้อยยี่สิบ อ่ามาด้านนี้ นะครับ เอ่อตรงนี้นะครับ เป็นทางออกของไฟหมายความว่าไฟเข้าทางสีแดงพอหน้าสัมผัสต่ำลงหรือ เอ่อ เขาเรียกว่าสัมผัสกันนะครับเป็นสะพานปุ๊บไฟจะวิ่งผ่านออกมาใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้มีสามเส้นนะครับ เออ สามเส้นมันมี สายดินนะครับ สายดิน แล้วก็สายไฟนะครับอันนี้สายไฟ ลายนะครับ อันนี้โหลด นะครับโหลดอ่า แล้วก็เอาโหลดอีกด้านหนึ่งนะครับ ของเอ่อคอยด้านหนึ่งเอาสายโหลดจากเอ่อสวิตช์แสงนะครับ เอาไปเปิด คอยนะครับอ่า ตรงนี้ต่อให้ดีๆนะครับอ่าต่อให้ดีๆเอาโหลดไปต่อ เอ่อขั้วคอยนะครับ แล้วก็เอาสาย เส้นสีน้ำตาลนี้นะครับ สายลายหรือสายไฟเข้านะครับเอ่อ เพราะคู่นี้เป็นไฟสองร้อยยี่สิบมานะครับมันก็จะมาเข้านี้เข้าปุ๊บจะเข้าไปเปิดเอ่อสั่งการทำงาน อันนี้เป็นสายดินนะครับ จากที่ว่านะครับผมก็เนี่ยเส้นนี้เป็นสายดินสองร้อยยี่สิบมันจะมีสะพานมาถึงนี่แล้วก็ต่อตรงนี้นะครับเป็นสายดินนะครับ อ่าสายดินเข้าตรงนี้อ่าตัวสวิตช์แสงนะครับสวิตช์แสง อ่าบางท่านอาจจะใช้เป็น timer นะครับตั้งเวลาปิดเปิด มาได้ทุกอย่างนะครับ magnetic หาตัวสั่งงานมานะครับ ตัวนี้จะทำตาม เอ่อที่เราสั่งนะครับอันนี้คือสวิตช์แสงถ้าเกิดเป็น timer เราสามารถตั้งเวลาได้ตั้งเวลาปิดเปิดตามใจเราได้แต่อันนี้ ต้องรอเอ่อใช้แสงอย่างเดียวนะครับปิดเปิดด้วยแสงเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะเอ่อ การที่เราจะต่อเข้าปลั๊กไฟหรือต่อเข้าสายเมนนะครับเราก็ต้องตรวจเช็คดูก่อน ว่า เอ่อสายที่จะเข้านั้นเราต้องวัดไฟจากสายเมนดูก่อน นะครับว่า ไฟมันมาเส้นไหน ถ้าเกิดเราต่อผิดนะครับตัวนี้จะเสียนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับผมวัดแล้วนะเอ่อขั้วนี้นะครับ ขั้วนี้เป็นสายไฟนะครับมีไฟมานะครับเอ่อขั้วนี้เป็นสายดินนะครับเดี๋ยวผมจะ เอ่อลอง เสียบเข้าไปดูนะครับ เสียบปุ๊บนะครับตอนนี้เสียบเข้าไปแล้วนะครับ ไฟยังจะไม่ติดนะครับ เพราะว่าตัวนี้บางรุ่นอาจจะติดแป๊บหนึ่งแล้วก็ดับไปแต่รุ่นนี้นะครับไม่ติด นะครับไม่ติด อ่าเดี๋ยวลองมาใช้ถุงสวมดูนะครับ ว่ามันจะเปิดฐานทำงานให้เราไหม อ่าติดแล้วนะครับแล้วสังเกตตรงนี้ด้วยว่าเนี่ย ตรงนี้มันจะต่ำลงไปนะครับสังเกตตรงนี้นะครับที่แมกเนติกอ่าเดี๋ยวผมเปิดถุงนะครับเปิดถุง อ่ามันจะขึ้นมาเห็นไหมครับ แค่นี้นะครับเนี่ย นี่ครับการทำงานของสวิตช์แสง หรือเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับสามารถใช้รวมกับแมกเนติกตัวนี้ได้ แมกเนติกนี่มีหลายรุ่นนะครับหลายขนาดนะครับหลายไซส์อันนี้เป็นสำหรับไฟบ้านธรรมดานะครับอ่าสองร้อยยี่สิบโวลต์ สังเกตนะครับว่าเอาถุงออกอ่าครับ ตรงนี้มันจะเด้งขึ้นมานะครับหน้าสัมผัสถ้าเกิดว่าตัวนี้ เราใช้กดลงไปจะติดไหมติดนะครับติด เนี่ยครับ ไฟติด อ่าผมเองก็ไม่ได้เลื่อนรถไฟ เนี่ยไฟติดนะครับอันนี้ใช้กดลงไป แต่ตอนนี้เราใช้ถุง คือว่ามืดนะครับตอนนี้เวลามืดแล้วนะครับ อ่ามืดแล้ว อ่าสว่างแล้วเอาถุงออกสว่าง นะครับอันนี้ก็ท่านใดที่จะไปทำนะครับใช้เองถามว่าต่อยากไหมนะครับตรงนี้เราต้องสำคัญด้วยนะครับว่า สายนี้เราต้องวัดไฟก่อนมีเอ่อเขาเรียกว่าสกุลไลวัดไฟไขควงวัดไฟนะครับ เอ่อ วัดไฟจาก ที่จ่ายมาเนี่ยว่าเส้นไหนเป็นสายไฟเส้นไหนเป็นสายดินนะครับถ้าเกิดเราใส่กันผิดเนี่ยทำให้ตัวรับแสงหรือสวิตช์แสงตัวเนี้ย อาจเสียหายได้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็ลองไปใช้กันดูดีไม่ดีก็เอ่อ อะไรอ่ะคือว่าดีไม่ดีนะครับผมว่าดีนะครับไม่ต้องไปปิดไปเปิดนะครับได้เวลามืดก็ติดเองเช้ามาเจอแสงก็ดับเองนะครับก็เป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆแอดมินนะครับ เอาไปทดลองทำกันดูนะครับไม่แพงนะครับลงทุนไม่มาก บางคนนี้คิดว่าแพงนะครับแมกเนติกนี่ตัวหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทนะครับเอ่อ ตัวนี้ก็ร้อยกว่าบาทนะครับ แค่นั้นเองลงทุนไม่เกินสามร้อยบาทนะครับสามารถมาต่อใช้งานได้เรียกว่าดีนะครับดีมากนะครับ เรามาอยู่บ้านพอมืดเดี๋ยวไฟก็เปิดเองนะครับเปิดได้ทั้งหลังเลยนะครับใช้แมกเนติกตัวเดียวนะครับเปิดได้ทั้งหลังนะครับแล้วเปิดสวิตช์ในบ้านคาไว้เลยนะครับถึงเวลาก็ อยากให้ติดทั้งหลังนะครับตัวนี้ทำงานได้ตลอดนะครับทำงานได้เรียกว่าดีนะครับอันนี้ผมเองก็เขาสั่งมา สั่งมายี่สิบเท่าไหร่ล่ะยี่สิบห้าชุดนะครับยี่สิบห้าลูก เดี๋ยวผมจะประกอบลงในนี้นะครับ อ่า อันนี้ เดี๋ยวเราจะ ก็ เอาไปส่งลูกค้า อีกสองวันนะครับ ก็ขอแนะนำเพื่อนๆนะครับ เออเราไม่ได้สอนนะครับ เรามาแนะนำกันครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณแอดมินทุกท่าน สวัสดีครับ